สวัสดีครับจากร้านของเล่น ThaielectricToy.com นะครับพบกันอีกครั้งกับการรีวิวของเล่นประจำวันนะครับวันนี้ขอนำเสนอรถของเล่นบรรทุกกันบ้างตัวนี้จะไม่ใช้ไฟฟ้านะครับไม่ใช้แบตเตอรี่ใดๆเลยจะเป็นระบบลานนะก็คือระบบแรงเฉื่อย อย่างนี้นั่นเองนะครับ ก็คือวิ่งใสนั่นแหละนะง่ายๆเลย ก็มาดูรอบๆคันดีกว่าครับ ตัวนี้จะไม่สามารถเปิดประตูได้นะแต่เวลาเราส่องเข้าไปเนี่ยก็จะเห็น detail เบาะนั่งคู่แล้วก็มีพวงมาลัยอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมหมุนไปด้านหน้าครับนี่ เป็นพลาสติกทั้งคันนะครับ ครับปรับโฟกัสสักครู่นะครับหมุนครับหมุนหมุนหมุนมาฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่สวยงามครับผมคันค่อนข้างใหญ่นะเทียบกับมือผม ตัวนี้จะสามารถยกเทดัมได้ ประมาณนี้นะครับผมจะไม่ถึง90องศาเนาะ ในกรณีที่ เรามีการบรรทุกของเนี่ย เวลายกเทดัมเนี่ย ไอ้ฝาด้านหลังเนี่ยก็จะเปิดออกเพื่อเทออกนะครับอย่างนี้ มาเรามาลองวัดขนาดเจ้ารถตัวนี้กันดีกว่าครับ รถคันนี้ความยาวทั้งสิ้นอยู่ที่39เซนติเมตรนะครับ ความสูงครับจุดที่สูงที่สุดของรถคันนี้คือ18เซนติเมตรครับ นี่ครับ ด้านกว้างครับ รถคันนี้ความกว้างอยู่ที่14เซนติเมตรนะครับผม เหมาะมากนะครับสำหรับให้ เด็กๆน้องๆหนูๆเอาไปเล่นนะครับแล้วก็ผมขอให้อายุสัก3ขวบขึ้นไปเลยนะครับผมเพราะว่าชิ้นส่วนค่อนข้างเล็กเวลามันหลุดออกมาถ้าให้เด็กเล็กไปเล่นมากเนี่ยเดี๋ยวเขานำเอาเข้าปากนะครับถ้า3ขวบขึ้นไปเนี่ยกำลังดีเลยนะโดยเฉพาะเด็กผู้ชายกับรถก่อสร้างเนี่ยเป็นอะไรที่เขาชอบอยู่แหละนะก็ถ้าสนใจจะซื้อสินค้าตัวเนี้ยไปฝากลูกฝากหลานของคุณนะครับผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม นะฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับผม ผมจะมีการรีวิวของเล่นทุกๆวันเลย นะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ